มีคำถามมาว่า ผีมีจริงไหม มีแต่ผีด้วยกันเท่านั้นที่จะมองเห็นผี คนธรรมดาอย่างเนี้ยไม่สามารถมองเห็นได้ ก็เพราะว่าอัตตาบังมึงไง มึงเลยมองไม่เห็น คนที่มีบุญเท่านั้นเนี่ยจึงสามารถมองเห็นผี มองเห็นวิญญาณ คนที่มีบุญเท่านั้นนะที่มึงจะมองเห็นผีได้เพราะอะไรมึงจึงมองเห็นผีเพราะผีต้องการส่วนบุญกุศลจากมึงไง มึงไปตามถนนหนทางทั้งนั้นแหละมีผีนั่นแหละ ไอ้พวกที่บอกไม่มีผีเนี่ยก็เพราะว่ามึงไม่มีสติปัญญาไงมึงโง่ไง แล้วอีกอย่างหนึ่งอวิชชาก็ครอบงำตัวมึงอวิชชาคือความไม่รู้ความโง่ความเบาปัญญา แล้วก็อัตตาครอบงำตัวมึงมึงก็มองไม่เห็นไง ที่กูพูดแบบนี้ กูก็ไม่ได้ผิดศีลนะพูดกูมึงได้กูก็ไม่ได้ผิดศีลเพราะกูไม่ได้แบบอยากเสแสร้ง มึงรู้ปะ อย่างนั้นหลวงพ่อคูณก็ผิดศีลดิ จริงไหม กูอยากพูดเป็นกันเองแบบนี้นะใครรับได้ก็รับได้ใครรับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ กูจะบอกอะไรให้มึงฟัง ไอ้พวกที่บอกว่าเทวดาไม่มีจริงเทพไม่มีจริงถ้ามีจริงก็ต้องมองเห็นอะไรอย่างนี้พวกมึงก็โง่ไง ไม่มีสติปัญญาไง ข้อคนอย่างมึงไม่สามารถมองเห็นเทพมองเห็นเทวดาได้หรอกนะเพราะคนอย่างมึงมีแต่กิเลสไง วันๆมีแต่อะไรวันๆก็มีแต่กินเหล้า วันๆก็มีแต่ไปผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน เห็นไหมมึงรักษาศีลได้เปล่าจิตใจมึงก็ไม่สะอาดบริสุทธิ์แล้วมึงจะไปสัมผัสเทพได้ไง จริงปะล่ะ เทพมาใกล้ มนุษย์ ที่ไม่สะอาดเหมือนมึงก็ไปแล้วไง แต่ว่าตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ต่อให้มึงอ่ะจะไม่เคยไหว้วานองค์เทพก็ตามแต่มึงเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม องค์เทพเทวดาเนี่ย ก็จะมาร่วมโมทนาบุญแล้วมาอยู่กับมึงได้เองนะ ฟังไว้ให้เข้าใจอย่างโง่กูไม่อยากที่จะเสแสร้งอยากพูดปากหวานไง กูพูดแบบนี้กูสบายใจกว่า ไอ้ใครที่บอกว่าภพหน้าไม่มีอยู่จริง มนุษย์แต่งเติมเอาเองก็มึงโง่ไงมึงไม่มีสติปัญญาไงมึงเลยบอกว่าไม่มีอยู่จริง ถ้ามึงไม่มีอยู่จริงมึงจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ไง พูดด้วยความโง่ๆไงเพราะตัณหานำพาให้มนุษย์มาเกิด มนุษย์เนี่ยมันมีกรรมจึงได้มาเกิด อย่าไม่พ้นจากความทุกข์ ทำกรรมอะไรไว้ย่อมได้รับกรรมนั้นตามคำสอนพระพุทธเจ้าเลย คำพูดของพระพุทธเจ้าย่อม ศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเจ้าตรัสว่านรกสวรรค์เป็นวิสัยมีจริงคำพูดของพระพุทธเจ้าคือผิดไม่ได้ มึงทำกรรมไว้มึงสร้างวิบากกรรมไว้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไปผิดลูกผิดเมียชาวบ้านอย่างเงี้ยหรืออะไรก็ตามแหละที่มึงสร้างกรรมเวรไว้ตายไปมึงก็ต้องตกนรกอยู่แล้วไม่พ้นกรรม ใช่ไหม นรกตอนที่มึงมีชีวิตอยู่เป็นยังไง ก็คือความทุกข์ไง ที่มึงปล่อยวางไม่ได้ไงเขาเรียกนรก ประมาณนี้ สวรรค์ก็คือความสุขคือที่มึงปล่อยวางได้ไงประมาณนี้นะ